อันนี้สวิงอาร์มยืดสองนิ้วเด็กใช่ไหม ย่นได้ไม่ต้องเปลี่ยนอาร์ม
เดี๋ยววันไหนว่างๆมาย่น
อืม วันนั้นย่นให้ไอโก้ ไอโก้มันก็ใช้อาร์มตัวนี้แหละอาร์มสองนิ้วนี่แหละ เนี่ยย่นนี้ เป็นสี่นิ้วพอดี
ย่นย่นกี่บาท
ประมาณร้อยห้าสิบบาทลูก วันหลังเอามาย่นเด้อ เออ
เดี๋ยวเก็บตังค์
เออมาเลยเดี๋ยวย่นให้เปลี่ยนน็อตใหม่สองตัว อ่าโอเค